สวัสดีครับ ผมดอกเตอร์เจลนะครับ วันนี้ผมมีข้อแนะนำสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องการลดเรื่องของสัดส่วนของร่างกายด้วยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยการทานโปรตีนเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับในการทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะผลงานวิจัยเขาระบุไว้ว่าการรับประทานโปรตีนเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราสามารถลดฮอร์โมนเกลินได้นะครับ ซึ่งฮอร์โมนเกลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของความหิวโดยโดยเฉพาะนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยอิ่มได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการรับประทานโปรตีนเนี่ยยังมีส่วนช่วยทำให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจากว่าโปรตีนเนี่ยมีกรดอะมิโนจำเป็นนะครับค่อนข้างหลายชนิด ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์ได้นั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นโปรตีนจากพืชนะครับ มีงานวิจัยว่าการรับประทานโปรตีนจากพืชบ่อยๆนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดอาการคนที่เป็นภูมิแพ้ได้ด้วยนะครับ แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยมีการสร้างสารที่ต่อต้านภูมิแพ้ได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคืออย่าลืมหาโปรตีนทานกันนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจหรือว่าต้องการคำปรึกษานะครับ แนะนำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญใต้โพสต์นี้ได้เลย